ไม่ค่ะคือพี่ผู้ชายเขาเหรอเข้ามา
น้องมันใส่มาชูสองนิ้วแล้ว เขาแบบ ไม่รู้จะเซฟอะไร ไม่ไหวที่จะเคลียร์อ่อนไม่รู้จะพูด
ถอยหลังกันหน่อยดีกว่ามั้ง
ว่าว่ารถไปไม่ได้
จะบอกว่า
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวถ่ายรูปแป๊บเดียว ถ่ายรูปแป๊บเดียว
ใครมีปัญหาบอก
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โหแหม่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะ ขอบขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมบวงสรวงวันนี้ก็เป็นระเบิดเถิดเทิงรุ่นสามนะฮะรุ่นแรกก็จะมีคุณเท่งคุณเท่งอยู่ไหนครับคุณเท่งครับคุณเท่งคุณเท่งครับคุณเท่งคุณเท่งอยู่นี่นะครับคุณเท่งปรบมือพี่เท่งหน่อยครับ นะฮะช่วงก่อนคุณเท่งก่อนรุ่นแรกๆนี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่เป็นนี่แหละฮะ คุณคุณส้มคุณเด๋อใช่ไหมฮะคุณเด๋อคุณเด๋อนี่คุณเด๋อนกอบนะฮะคุณโนงนะฮะรุ่นสองรุ่นสองผมมือรุ่นสองหน่อยครับอ่า รู้จักกันดีแล้วมาถึงรุ่นสามนี่ ใหม่เอี่ยมถอดด้ามนะฮะ
รุ่นสามเนี่ยเพิ่งคลอดสายโลกยังตัดไม่เสร็จเลยครับ
ครับผมโอ้โหนะฮะแหม อ้าวรุ่นสามมีใครเป็นคณะบ้างผมขออนุญาตเดินนะฮะขออนุญาตผ่านทางนี้นะครับผม สวัสดีครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ รุ่นสามก็จะมี รุ่นสามก็จะเป็นรุ่นลูกของพี่เท่งคือลุงเกลี้ยงน้องอเล็กแลนเดล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สอบนะฮะสอบนะฮะอะไรเล็กเรียนอะไรเป็นไม่ใช่นะฮะอ้าวคนแรกก่อนครับน้องต้นครับน้องต้นปรบมือหน่อยครับอ่า ถามน้องต้นก่อนน้องน้องต้นน้องต้นในเรื่องรับบทชื่ออะไรครับ
รับบทชื่อบีมครับ เป็นแบบว่ามาทำ organizer ครับ
การจัดงานทุกอย่างบริษัทจัดให้นั่นเองนะฮะผมจริงๆในเรื่องก็จะเป็นรุ่นพี่ของเกลี้ยงนะฮะเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์นะฮะแล้วก็เกลี้ยงก็เป็นรุ่นน้องนะฮะแล้วรุ่นน้องยังมีอีกสองคนครับเป็นสาวสวยนะคนแรกน้องมิวครับอ่าปรบมือหน่อยครับอ่า น้องมิวนี่ในเรื่องก็จะชื่อว่า พี่เบลค่ะ แม่ผมไม่ส่งให้เห็นพี่มองตามผมไง